สวัสดีค่ะริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
อือหือ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
เมถุน
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนจนถึง 14 กรกฎาคมค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเดือนมกราคมเดือนแรกของปี 2567 บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
อื ม เราจะบอกว่าน้องเมย์เนี่ยนะคือชีวิตตอนนี้ของน้องเมย์เนี่ยนะคุณลิต้าพิมพ์จะบอกเลยว่าน่าอิจฉาโอ้น่าอิจฉามากเพราะบอกเลยว่าเมย์เนี่ยเหมือนชีวิตคุณเริ่มเบาลง เบาลงในที่นี้ก็คือว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆรู้สึกว่ามันจางมองไม่ค่อยเห็นแล้ว แต่ก็ยังมีกลุ่นๆอยู่
ค่ะ
ยังมีความเปื้อนนิดนึงไม่ได้ถึงกับว่าชัดเจนมากเพราะฉะนั้นทุกอย่างเบาหมดแล้วแต่ตัวเราเนี่ยกระเป๋าไม่เบานะจ๊ะบอกเลยว่ากระเป๋าเมย์ยังคงหนักเหมือนเดิม
คือพูดง่ายๆมันก็คือเหมือนเห็นลู่ทางดีๆละ เริ่มเห็นทางสว่างละ
นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยให้คุณรู้ไว้เลยว่าชีวิตเบาแล้วนะ
ค่ะ
ปัญหาปัจจุบันไม่มีแต่คุณน่ะจะมีความร้อนรนเป็นพิเศษเลยพอปัญหาไม่มีเรารู้สึกว่าเหมือนอยากหาเรื่อง <laughs> ไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นทำไมเราคิดแบบนี้ทำไมเราพูดแบบนี้
ผ่อนคลายสบายๆบ้างก็ได้ไม่ต้องหนักตลอด
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะจังหวะดาวประจำตัวคุณอยู่อริไง
<laughs> ค่ะ
พอดาวประจำตัวคุณอยู่อริเนี่ยนะคุณเริ่มรู้สึกว่าโอ๊ยทุกอย่างมันดูดีหมดแล้วงานก็ดีไอ้นี่ก็ดีไอ้นั่นก็ดีไอ้นู่นก็ดีแต่ฉันรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่นะมันยังไม่สำเร็จนะอ่ะคิดก่อนไตร่ตรองก่อนวิเคราะห์ก่อนว่าโอเคตอนนี้งานไม่มีปัญหานะเงินยังมีเรื่อยๆนะอันนู่นนี่นั่นคือทุกอย่างไม่มีอะไรนะโฟกัสไปที่เรื่องอื่นดีกว่าไหมเราไม่ต้องไปดิ้นรนที่จะมีปัญหา ตอนนี้เราไม่ต้องมันมีแล้วไง
ไม่ต้องหาหนี้เพิ่ม
ไม่ต้องเราไม่ต้องหาอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ชีวิตเราดีแล้วแค่คุณรู้สึกว่ามันเหมือนเราอ่ะมันนิ่งเกินไปชีวิตมันดูมันง่ายเกินไปมันเรียบเกินไปเอ๊ะมันดีไปหรือเปล่าหรือว่าคลื่นใต้น้ำหรืออะไรไม่ต้องคิดค่ะจินตนาการไม่ต้องมีตอนนี้ <laughs> อย่าเพิ่งมีเราต้องมีในเวลาที่จำเป็นเท่านั้นเนาะเพราะฉะนั้นดาวประจำตัวอยู่อริเราก็สับสนบ้างเล็กน้อยนะมาเริ่มกันเลยค่ะวันที่9มกราค่ะดาวประจำตัวก็เริ่มจะเดินหน้าแล้วเราก็จินตนาการเริ่มลบไปแล้วเพราะฉะนั้นวันที่9มกราดาวพุธเดินเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตานีโอ้โหเขายังชั่วหน่อยเพราะช่วงก่อนปีใหม่รู้สึกปีใหม่ฉันหยุดฉันก็คิดนู่นคิดนี่คิดนั่นนะพอหลังปีใหม่ยังคิดอยู่จะเปลี่ยนงานดีไหมจะอะไรดีไหมพอหลังวันที่9มกราไม่เปลี่ยนดีกว่าตอนนี้งานที่ทำอยู่ดีแล้วทุกอย่างดีแล้ว
ค่ะ
control ได้แล้วเพราะฉะนั้นจบปัญหาแล้วไปทำเรื่องอื่นดีกว่าตอนนี้เริ่มคิดได้แล้วเมย์ก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตมีความสุขเริ่มดีมากขึ้นแล้วที่สำคัญเนี่ยนะดาวประจำเรือนปัตตานีเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาไปอยู่ลาภะแล้วเป็นราชาโชคเหมือนกับว่าได้รับการตอบรับดีจากคนรอบข้างมากๆเลยโดยเฉพาะเรื่องอะไรกรรมะการงานเพราะว่า ลาภะเนี่ยนะมีดาวพฤหัสมาสัมพันธ์กับเรือนการงานเพราะฉะนั้นหลังวันที่9มกรา
อืม
เหมือนตัวคุณเองจะมีงานที่ลื่นไหลดีก่อนหน้านั้นน่ะมันติดขัดติดขัดติดขัดเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเหมือนเราอ่ะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเราเท่าไหร่
ค่ะ อืม
พอความมั่นใจกลับคืนมาปุ๊บเหมือนเขาเรียกว่าได้ชุดเกราะเพชรเลยอ่ะเกราะเพชร7สีเลยพอได้ชุดเกราะปุ๊บ
ไม่มีใครทำอะไรได้แล้ว
มีกำลังขึ้นมาเลยเหมือนป๊อปอายชนิดที่ว่ากินผักขมเข้าไปแล้ว
ค่ะ
มีกำลังมีกล้ามไปสู้กับใครต่อใครได้แล้วก่อนหน้านี้ก็เดินเป็นป๊อปอายเหี่ยวแห้งเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs>
แบบว่าเหมือนกับคนที่ไม่มีอะไรสูบฉีดเลยรู้สึกพลังงานชีวิตถดถอยเพราะนั้นเรามีความกังวลเกินไปเนาะเราเล่าบรรยากาศให้ฟังก่อนเนาะมาต่อกันเลยค่ะ15มกราค่ะดาวอาทิตย์ค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นอะไรสัตว์ชะมรณะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้รู้สึกแบบเขาเรียกว่ามีในลักษณะของการติดต่อที่รู้สึกว่ามันยุ่งยากนะมันติดขัดหรือมันอะไรนู่นนี่นั่นแต่ไม่เกินความสามารถเมย์หรอกเพราะเมย์เนี่ยเป็นดาวพุธ
อืม ค่ะ
เขาก็จะเขาเรียกว่าชอนชัยไปได้นี่เมย์หรืออะไรเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นคนดาวพุธเนี่ยนะดีอย่างหนึ่งเขาจะมีความซิกแซกเก่ง
ค่ะ อืม
ซิกแซกในที่นี้ก็คือหาโอกาสหาจังหวะหรือจังหวะอะไรที่เกี่ยวกับการติดต่ออะไรเงี้ยเมย์จะถนัดมากเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เนาะแต่ว่าดาวอาทิตย์ที่มาอยู่มรณะเนี่ยดาวมรณะไปอยู่สุภะเนี่ยทำให้ตัวเมย์อาจจะมีรู้สึกว่า
อืม ค่ะ
มันมีงานอยู่บางตัวนะที่รู้สึกว่าบางทีลูกค้าถ้าเป็นเจ้าของกิจการลูกค้าให้มามันเป็นงานอะไรไม่รู้ที่ฉันรู้สึกว่าฉันจะไหวมาเนาะหรืออะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีความกังวลใจ
อืม ค่ะ
ที่รู้สึกว่ามันเป็นงานที่เราไม่เคยทำ
อืม
บางทีเป็นลูกน้องเขาก็เป็นหัวหน้าให้งานมาก็รู้สึกว่าโอ้ฉันจะทำได้ไหมเนี่ยคนก่อนหน้านั้นเนี่ยโดนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือก็มีความรู้สึกว่าหนักใจเหมือนกันกับงานที่ได้รับในช่วงนี้เพราะฉะนั้นหลังวันที่15มกราคมเมย์อาจจะต้องรู้สึกว่าฟิตร่างฟิตใจหน่อย
ค่ะ
อะไรเข้ามาก็แล้วแต่ตอนนี้รับก่อนเป็นโอกาสดีๆเลยที่เราจะต้องมีการต่อสู้เนี่ยดาวก็เลยบอกว่าเนี่ยเมย์ต้องต่อสู้นะเพราะว่าอะไรเพราะมรณะไปอยู่สุภะแล้วสุภะไปอยู่กัมมะแล้วกัมมะไปอยู่ลาภะคือมันต่อหมดเลยนะว่า
อืม <laughs>
เนี่ยเมย์เนี่ยตัวเมย์เนี่ยต้องต่อสู้นะถ้าคุณต่อสู้นะเรื่องงานนะคุณจะได้ลาภะ
คือพอเริ่มต้นแล้วมันก็ขยายไปเรื่อยๆ
คุณจะได้ลาภะได้เป็นราชาโชคคือหมายถึงคุณจะได้โชคดีในเรื่องหน้าที่การงานรวมถึงลาภะก็คือบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินพื้นฐานที่ดีเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานนี้สำเร็จแล้วก็ลูกค้าจ้างยาว
อืม อา
ใครที่ทำงานนี้สำเร็จแล้วก็หัวหน้าอวยตำแหน่งให้แล้วก็มีการปรับฐานการเงินหรืออะไรต่างๆให้ดีเยี่ยมเลย
คือบททดสอบนี้ถ้าเกิดผ่านก็คือไปได้ยาว
ถูกแต่มันจะมีบทมาซึ่งค่อนข้างหนักนะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ตั้งสติ
ๆอืม บททดสอบอา
ตั้งสติหน่อยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามรณะเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมือนมีอะไรหนักๆเข้ามาแต่มันไม่เกินความสามารถเมย์
ค่ะ แต่จริงๆไอ้บททดสอบนี้กุญแจไขความลับก็คืออยู่ตรงจิตใจของคุณ
ถู ก
<chuckles>
แล้วจริงๆอ่ะคนดาวพุธเนี่ยนะคุณลิต้าเขาเหมือนเป็นคนที่ชอบความท้าทายนะ
อืม ค่ะ
ดาวพุธเนี่ยชอบความท้าทายแต่ไม่ได้แสดงออกแบบชัดเจนว่าเรายังไงเราอะไรยังไงแต่จริงๆคนดาวพุธเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ชอบที่อยู่กับที่เพราะฉะนั้นการได้อะไรมาเราต้องท้าทายต้องใช้สติปัญญาเนี่ยเขาชอบมาก
อืม
เพราะนั้นนี่แหละคือว่างานเนี่ยตรงใจกับคุณเลยแต่วันนี้คุณรู้สึกว่าโอ้ฉันแค่ไม่มั่นใจช่วงหนึ่งแค่นั้นเองเนาะมาต่อกันเลยค่ะวันที่20มกราค่ะวันนี้แหละเป็นวันที่แบบเปรี้ยวมากบอกเลยว่าเปรี้ยวจริงๆ20มกราดาวศุกร์ค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิแล้วเป็นมหาจักรโอ้โหแล้วดาวศุกร์เล็งลัคนาใครบอกว่าศุกร์7แหมศุกร์7แล้วก็จะร้อนรนจริงๆแล้วเนี่ยนะเราต้องดู
ค่ะ อา ค่ะ คือความมั่นคง
ก่อนว่าศุกร์มาเนี่ยแล้วดาวเจ้าเรือนปัตตนิอยู่ไหน
ค่ะ
ดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปอยู่ลาภะเพราะฉะนั้นดีกับดีเท่านั้นค่ะแต่ถ้าดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยไปอยู่ในเรือนที่ไม่ดีเนี่ยอันนั้นอาจจะต้องมีความระมัดระวังแต่วันนี้พิมพ์บอกเลยนะมั่นใจมากๆว่าวันนี้ฟ้าเปิดแล้ว
ค่ะ อา
เปิดมาให้คุณได้สักพักหนึ่งแล้วแต่วันนี้จะเปิดให้กว้างกว่าเดิมเพราะที่เปิดมาคุณอาจจะยังมองไม่เห็น
ค่ะ
วันนี้เราแบบเขาเรียกว่ามาแบไตกันเลยให้คุณรู้เลยว่าวันนี้เปิดกว้างที่สุดประตูบานเฟียมนี่10บานไปแล้วตอนนี้ไม่เห็นก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ
ให้มั่นใจ อืม ค่ะ
เพราะบอกเลยว่าศุกร์เป็นมหาจักรเล็งมาที่ตัวคุณเป็นดาวพุธเนี่ยนะศุกร์กับพุธเนี่ยนะเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนคู่สีกัน
อือฮึ อา
เจอกันทีไรไม่ได้ไหมเจอกันทีไรต้องชวนกันไปเที่ยวทุกทีเลย <laughs> ชวนกันไปทำในสิ่งที่แบบว่ามีความสุขสำราญมีความสุขสมบูรณ์เหมือนกับว่าสไตล์ไม่ได้มีความทุกข์อ่ะ
พูดถูกคอกันเจรจาพูดจาอ่อนหวานถูกคอกันพูดอะไรก็เข้ากันได้ไปหมดเป็นปี่เป็นขลุ่ย
เหมือน เขาเรียกว่ากอดคอกันเข้าโรงหนัง
อาเป็นปี่เป็นขลุ่ยอะฮะ
อารมณ์ประมาณนั้นเหมือนกับว่าไปเที่ยวกันคอเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นอะไรที่แบบรู้ทางแล้วก็รู้ใจกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยศุกร์มาเพื่อช่วยคุณ
ค่ะ
ศุกร์มาเพื่อช่วยในลักษณะที่คุณหนักเมื่อกี้เนี่ยได้ 5-6 วันเนี่ยพอได้อาทิตย์หนึ่งปุ๊บดาวศุกร์มาปุ๊บความสว่างมาจอดหน้าบ้านเลยทำให้คุณก็มีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วมิหนำซ้ำเนี่ยนะถูกใจถูกคอด้วย
อืม
บางทีไม่ได้เป็นคู่นะแต่เหมือนคนนี้เข้ามาในจังหวะที่พอดิบพอดีเลยมาช่วยเรา
อืม อืม
เอื้อประโยชน์ให้เราเป็นสหัชชะเป็น connection เป็นเพื่อนเป็นลูกค้าหรือเป็นผู้ช่วยหรือเป็นคนแนะนำทำให้คุณ
ถูกคอกัน
ใช่ทำให้คุณรู้สึกเลยว่าโอ้โหมีที่ปรึกษาดี
ค่ะ
ผ่านพ้นวิกฤตผ่านพ้นสิ่งหนักๆหน่วงๆไปได้หรือบางคนในเรื่องความรักก็เหมือนกันตอนนี้โสดมากเลยอาจารย์นู่นนี่นั่นพอนี่เลยดาวศุกร์มาเล็งปุ๊บโอ้โห
อืม
ได้เจอคนที่แบบอย่างกับฝันอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคือมีในสิ่งดีๆเข้ามา nature ดีๆ
โลกเป็นสีชมพู
โอ้ยตอนนี้ก็สีฟ้าเลยค่ะ <laughs> นะคือบอกเลย
ฟ้าเลยค่ะเนี่ย
สีฟ้าเลยตอนนี้สดใสสุดๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความสดใส
อืม ค่ะ ค่ะ
เราต้องทำตัวยังไงต้องทำแบบหม่นหมองไหมต้องอะไรไหมไม่เราต้องทำตัวสดใสเราต้องทำตัวให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละเราต้อง popular มากขึ้นเราต้องแบบมีอะไรที่ดึงดูดคนเข้ามาให้มากขึ้นโดยเฉพาะศุกร์เล็งคนที่ทำที่เกี่ยวกับการขายยอดขายตัวเลขคุณจะได้ดีมากๆโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองอันนี้แนะนำหลายอย่างเลยนะต่อกันเลยค่ะวันที่29มกราค่ะดาวพุธคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะตัวคุณเองอ่ะไปอยู่ในเรือนมรณะแต่ไปอยู่รวมกับดาวอาทิตย์
อืม ค่ะ ค่ะ
1 4ซึ่งเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยกลางเดือนอาจจะมีอะไรที่รู้สึกไม่มั่นใจเลย
อ่า
พอปลายเดือนปุ๊บเนี่ยเราถึงบอกไงว่าพอสำเร็จปุ๊บวันนี้แหละวันที่คุณได้รางวัลชีวิตแล้วเห็นไหมคือมันนิดเดียวเองอ่ะมันเหมือนกับว่าพอเราผ่านจุดนี้ไปได้ทุกอย่างมันโฟลว์ไปหมดเลยคือดาวประจำตัวเข้ามรณะเนี่ยนะมันหมายถึงว่าตัวเราต้องมีการขยับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งมันไม่ใช่ว่าเราจะตกต่ำเราต้องมีการขยับเดินหน้าเพราะว่าดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยไปเป็นเกษตรอยู่ในเรือนสุภะด้วยเพราะฉะนั้นการขยับเดินหน้าขึ้นมันหมายถึงว่าเราได้สูงขึ้นอีกเลเวลหนึ่งยิ่งสูงยิ่งหนาวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจังหวะตอนนี้คุณมีแต่จะดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ยิ่งสูงยิ่งเข้มแข็ง
ถูก
อืม
ยิ่งสูงก็ยิ่งสูงส่งด้วย <laughs> บอกเลยว่าทุกอย่างมันดีหมด
ค่ะ
สำหรับคนที่มีคู่พิมพ์ฝากนิดนึงว่าตอนนี้ดาวคู่ครองของคุณเนี่ยนะไปอยู่ในเรือนลาภะคือเด่นแล้วดีเวอร์อยู่แล้วจังหวะที่ศุกร์อยู่กับอังคารแบบนี้เนี่ยอย่ามีในเรื่องรักซ้อนอย่าแบบไปวอกแวกวอกวักอะไรกับใครทั้งนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนตัวคุณมีเสน่ห์พอแบบเขาเรียกว่าทำให้คนเข้ามาหาคุณค่อนข้างเยอะหรือบางทีเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้แฟนเราเปลี่ยนไปนะหรืออะไรต่างๆนะไม่ต้องสงสัยคุณต้องมั่นใจตัวเองก่อนว่าแฟนเราเนี่ยอยู่กับเรามาหรือคบกับเรามาหรือรู้จักกับเรามาวันนี้อันนี้คือความสมบูรณ์แบบแล้วเพราะฉะนั้นความมั่นใจความเชื่อใจเนี่ยการซื้อใจกันตรงนี้มันจะทำให้ชีวิตรักหรือชีวิตคู่ยืนยาวได้เนาะเพราะฉะนั้นการเงินเดือนนี้ไม่ค่อยมีอะไรส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนงานที่เข้ามาใหม่ๆทำให้คุณรู้สึกหนักใจแค่ช่วงแรกเนาะมาถึงช่วงนี้เลยช่วงที่ทุกคนก็ถามถึงมานานมากเลยนะแล้วเดือนนี้เป็นเดือนแรกของปีด้วยเพราะฉะนั้นริต้า
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่
Exclusive ต้องมีอะไรพิเศษ
เดือนมกราคมเนี่ยริต้าได้พูดไว้แล้วว่าเป็นเดือนที่สำคัญมากมันจะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงดีๆเยอะมากให้คุณลองสังเกตดูค่ะช่วงตั้งแต่ประมาณวันที่22ธันวาคมเป็นต้นมาเป็นช่วงที่คุณเหมือนกับว่าคุณอยากจะตั้งเป้า
อ่ะ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตช่วงระยะเวลาตั้งแต่22ธันวาจนถึงปลายปีจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าเราคิดเราจะวางแผนแล้วมันจะเริ่มเดินหน้าคือ หลังมกราคม ถ้าเกิดว่าคุณย้อนดีๆริต้าเคยพูดว่า ช่วงวันที่8ธันวา
อื ม
18 ธันวา
อ่า
19มกรา
โอ้โห
จะเป็นเรื่องเดียวกันแล้วองศาเดียวกันหมดเลยคือองศาที่พูดง่ายๆว่าคนที่องศาต้นๆของช่วงระยะเวลาองศาที่4
อ๋อ อ่ะ
5 6จะได้รับผล
จะได้รับอืม
ที่ดีมากๆอย่างคือได้เลยอ่ะไม่ต้องรอ
อืม
บวกลบแบบนี้นะคะเอาตรงกลางเนี่ยคือประมาณองศาที่5 4 5 6 7อะไรอย่างเงี้ยก็คือช่วงองศาเฉลี่ยประมาณนี้แล้วดิต้าจะบอกแบบนี้นิดนึงค่ะว่า
อืม อ่า
ช่วงนี้เนี่ยให้คุณลองสังเกตดูว่าเรื่องเดียวกันนะเรื่องเดียวกันนี้เลยนะคะ
อืม
เมื่อวันที่27ธันวาคมที่ผ่านมาช่วงประมาณ 07.32
โอ้โหยังไม่ตื่น <laughs> อืม
เป็นช่วงเวลาพีคที่ว่ามีฟูลมูนค่ะมีฟูลมูนที่
อืม
ราศีกรกฎหรือว่าแคนเซอร์ที่องศาที่4นาริต้าจะบอกแบบนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่คุณเคยเริ่มไว้สิ่งที่คุณเคยคิดไว้ สิ่งที่คุณเคยทำไว้ ตั้งแต่17กรกฎาคม
อือหือ
บวกลบแค่ 1-2 วันแค่นั้นพอมันส่งผลมาเหมือนกับว่าใช้คำว่า เรียบร้อย
อืม
พบทางออกเจอทางไป
อืม อ่า
เขาเรียกว่ามาจนถึงสุดทาง
อืม
ลองย้อนไปดูว่ามันเป็นเรื่องอะไร17 กรกฎาคมปีนี้เลยค่ะ
อืม ปี66
ปี66 เลย
อ่าปี 66
ไม่ใช่67นะปี 66กรกฎาคมปี66เกิดอะไรขึ้น
อ่า
สิ่งนั้นคือ สำเร็จสิ่งนั้นคือเจอทางออกสิ่งนั้นคือเจอคำตอบของปัญหา
อืม
สิ่งนั้นคือได้รับการแก้ไข
อืม
แล้วก็ช่วงเวลา2สัปดาห์ตั้งแต่วันที่27ธันวาคมนะคะบวกไปอีก2สัปดาห์จะมีนิวมูน
อืม
ที่ราศีมังกรราศีมังกรจะอยู่ตรงข้ามกับกรกฎ
อ๋อ อ๋อ
แปลว่ามันจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่องศา ราศีมังกรตรงนี้แล้วคุณรู้ไหมว่าองศาอะไร องศาเดียวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่8ธันวา
อ๋อ
18ธันวาและ19มกรา
อืม
ริต้าถึงบอกว่าให้ตั้งใจมากๆริต้าถึงบอกว่าให้มั่นใจมากๆถ้าเกิดจะอธิษฐานก็ตั้งจิตดีๆอธิษฐานดีๆหรือว่าทำก็คือตั้งใจทำเพราะว่าสิ่งนี้มันจะเป็นความมั่นคงของปีหน้าค่ะ
อืม
ของปี 2567 เนี่ยแหละของปี 2567 แล้วก็ยาวไปจนถึงปี 2568 เพราะว่าองศานี้องศาที่4เนี่ยริต้าจะบอกเลยว่าอันนี้ลงลึกให้อีกองศาที่เกิด New Moon และองศาที่เกิด Full Moon เนี่ยองศาที่4เขาเรียกว่าเป็นองศาของ Foundation
อืม
เป็นองศาของความมั่นคงในชีวิต
อืม
แล้วมาอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ ดาวเสาร์แปลว่าสิ่งที่เป็นความมั่นคงในชีวิตที่คุณตั้งเป้าตอนนี้ที่คุณทำตอนนี้เรื่องเก่าที่คุณเอามาเริ่มใหม่ตอนนี้มันจะเป็นความมั่นคงในชีวิตแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นตรงที่ว่าดาวพุธกับดาวพฤหัสที่เขาทำมุมกันทุกคนให้คิดภาพตามเลยตาดาวพุธกับดาวพฤหัสทำมุมกันในมุมที่ดีที่สุดแล้วอีกฝั่งหนึ่ง ของดาวพุธ มีดาวเสาร์
อืม
ทำมุมดีด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณพูดง่ายๆว่าเป็นของขวัญของคุณตอนนี้เนี่ยจะเป็นของขวัญเป็นสิ่งที่คุณตั้งใจสิ่งที่คุณศรัทธาดาวพฤหัสแปลว่าความศรัทธา ดาวพุธแปลว่าความปรารถนาแปลว่าการส่งความศรัทธาแปลว่าการเจรจาการมั่นใจการทำอะไรลงไปในเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นจริงได้
อืม อืม
ดาวเสาร์ตอนนี้ไปอยู่ในเรือนที่แปลว่าฝันเป็นจริง มันเกิดมุมแบบนี้ค่ะเป็นมุมสามเหลี่ยม
อืม
เป็นสามเหลี่ยมที่ทำมุมที่ดีต่อกันมากๆเดือนนี้เดี๋ยวบอกเพิ่มให้อีกนิดนึงสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะคะสิ่งที่เป็นเรื่องที่ริต้าบอกช่วงตั้งแต่วันที่18วันที่8วันที่18แล้วก็จะเกิด19เนี่ยก่อนที่จะถึงวันนั้นเนี่ยวันที่12มกราคมคุณจะมีการทำสิ่งนั้น
อืม
คุณจะมีการ action สิ่งนั้นริต้ายกภาพยกตัวอย่างให้ง่ายๆเช่นสมมุติว่าเราจะขายบ้าน
อืม
มีการเขามาดูไว้แล้วเขามาเริ่มมาคุยไว้แล้วตั้งแต่เดือนธันวา
อืมเขาดูตั้งแต่ธันวา อ่า
แล้วก็แบบสนใจมากเลยนะโน่นนี่นั่นปรากฏว่าพอช่วงประมาณวันที่ 12มีการว่าเอ้ย
อืม
ตกลงฉันอยากได้ฉันจะเอาแล้วนะ
อ่ะคุยเรื่องเงินกันอ่า
เริ่มเขาแบบเริ่มแบบว่าเริ่มแบบเราเริ่มมั่นใจแล้วแล้วเรารู้แล้วว่าจะต้องทำอะไรงั้นคุณช่วยตกแต่งตรงนี้ให้หน่อย
อืม อ่า
รีโนเวทตรงนี้ให้หน่อยทาสีตรงนี้เพิ่มให้หน่อยโน่นนี่นั่น
ความสำเร็จเนี่ยเข้ามาอีกขั้นหนึ่งแล้วอืม
แต่ต้องมา action นิดนึง
อืม
แล้วพอวันที่19คืออะไรทำสัญญา
อ่า
อย่างนี้เป็นต้น คือมันเป็นเรื่องเก่าที่มันส่งต่อยอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้เราแบบว่าได้รับความสำเร็จ
อืม อ๋อ
แล้วพออีกวันหนึ่งมีดาวใหญ่อีก แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะมาบอก
อืม
วันที่20มกราช่วงมกรามันจะเป็นช่วงๆแบบนี้นะคะ มันจะมีตั้งแต่ต้นเดือน
อืม
ก่อนจะถึงกลางเดือน หลังกลางเดือนไปแล้วนิดนึงแล้วก็ปลายเดือนอีกคือมันเป็นภาพใหญ่ๆหมดเลยของคนแต่ละราศีจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดริต้าเพิ่มให้แบบนี้ว่าคนที่สั่งเข็มทิศชะตาไปแล้วดวงชะตาไปแล้ว
อ่านี่แหละค่ะ
แล้วริต้าทำปฏิทิน Lucky Calendar ให้แล้ว
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าลัคนาราศีของคุณคุณไปเช็คนะถ้าเป็นลัคนาที่เป็นธาตุดินเอาธาตุดินก่อน ถ้าเป็นพฤษภ
อืม
เป็นมังกร เป็นกัน
อืม
คุณจะได้รับเรื่องดีๆนี้ก่อนเลยค่ะ
โอ้โห
ได้ก่อนเพื่อนเลยคือสิ่งที่ริต้าพูดเนี่ยไอ้ที่8
อืม
18 19เนี่ยใครจะได้ก่อนคนเหล่านี้ที่ริต้าพูดเนี่ย
อ่ะ
ได้ก่อน
อืม
แล้วถ้าเกิดคนที่ยังไม่ได้สั่งแล้วแบบว่า แล้วฉันจะรู้ได้ไหมว่าจะเป็นลัคนาราศีอะไรก็สั่ง
อืม
แต่เดี๋ยวแถมเพิ่มให้อีกนิดนึงคือว่า
อ่า ค่ะ
คนที่เกิดวันที่นะคะ ช่วงระยะเวลาประมาณสัปดาห์ที่3ของเดือน
อืม
อันนี้ ไม่ต้องระบุ
วันนะอืม
ลัคนาราศีในแบบไหนเลยถ้าเกิดคุณเกิดเดือนพฤษภาคมเดือนมกราคม
อืม
เกิดเดือนกันยายน
อืม
ช่วงระยะเวลาตั้งแต่ประมาณวันที่20กว่าๆจนถึงสิ้นเดือนเตรียมได้รับข่าวดีเป็นของขวัญกล่องใหญ่สำหรับปีใหม่เลย
โอ้โห
แต่ละคนจะมีของขวัญต่างๆกันแล้วแต่ว่าช่วงเวลาไหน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 แล้วก็บางลัคนาชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างสุดขีด
อืม อันเนี้ยพิมพ์บอกเลยว่าเหมือนในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยเหมือนใจเราอะอยากเปลี่ยนอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
แล้วพอดวงดาวได้เนี่ยบวกกันเนี่ยคุณได้เลยอะ
คุณสังเกตไหมว่า บางทีเราอยากจะเปลี่ยนอะไรมาตั้งนานแล้วแต่มันทำไม่ได้สักที
อืม คิดไม่ออกไง
แล้วปรากฏว่าดาวเข้ามาหนุน
อ่า
พอดาวมาหนุนมาสนับสนุนปุ๊บแล้วสิ่งที่คุณอยากทำตั้งนานแล้วสิ่งที่คุณอยากเปลี่ยนสิ่งที่คุณอยากออกมาตั้งนานแล้วอยู่ๆออกได้เฉยเลย
ไม่กล้าด้วยไงช่วงเวลานั้นน่ะอืม
ใช่ ตอนนี้ก็คือจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนแต่ละคนจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
ค่ะ
ที่ลิต้าพูดออกมาทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือให้ทุกคนเห็นว่าไทม์ไลน์ของดวงดาวไทม์ไลน์ของดวงเราเนี่ยคือมันสัมพันธ์กันหมดเลย
ถูกค่ะ
แล้วคนก็ถามกันมาเยอะว่า25 ธันวาคม
จะปิดแล้วเหรอ
หมดเขตไปแล้วหมดเขตไปแล้วแล้วอยากจะสั่งเพิ่มได้ไหมเพราะบางทีเพิ่งมาเห็นคลิป
อ่า อ่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากจะเหมือนเป็นของขวัญปีใหม่
อืม
รออีกสักนิดหนึ่งได้ไหมสักปีใหม่ได้ไหมโอเคอาจารย์พิมพ์ก็ตอบว่า
อ่า โอเคค่ะอืม
ได้ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเข็มทิศดวงชะตาจะประกอบด้วยการดูดวงกับอาจารย์พิมพ์
ค่ะ
ประกอบด้วยการที่ว่าในแต่ละเดือนจะมีดาวอะไรเข้ามาในเรือนราศีของคุณบ้างแล้วเดี๋ยวอาจารย์พิมพ์จะ
นี่เลย
ทำเป็นเล่มแบบนี้ให้
ถูกแล้วก็ดูดวงกันด้วยเพราะคนสวยใจดีอยู่แล้วนี่
แล้วส่วนสำหรับของในฝั่งของลิต้าจะทำปฏิทินให้ว่าแต่ละเดือนแต่ละวันมันจะมีวันดีอะไรยังไงบ้างหรือว่าวันที่เราควรค่าไม่ควรทำสิ่งมงคลเป็นเมื่อไหร่บ้าง
อืม อืม จ้า
นะคะแล้วก็สิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้ราคา 1,680 บาท
ถูกต้อง
นะคะตกเดือนละ100 กว่าบาทแค่นั้นเอง
ใช่ สนใจก็ติดต่อเนาะอืมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ